เพื่อนๆ เราจะใช้วุ้นผงตาโทรศัพท์ สอง ช้อนชา แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนำไปต้ม สิบ นาที ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของวุ้นสังขยากัน เราจะใช้ไข่ไก่ สอง ใบ น้ำตาลมะพร้าว เกลือ ผสมลงไปในน้ำกะทิ แล้วขยำด้วยใบเตยจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ตัววุ้นของเราจะมีความหอมและไม่มีกลิ่นคาว ในส่วนของการทำวุ้นเนี่ยเราจะต้มด้วยไฟกลาง ต้มวุ้นให้เดือดจนวุ้นละลายจนหมด แล้วเราค่อยใส่ส่วนสังขยาที่เราทำไว้ลงไปในวุ้น ตอนเทเนี่ยก็ให้เรากรองสักรอบหนึ่งเนื้อวุ้นของเราจะได้เนียนๆ เราจะต้มวุ้นให้เดือดอีกหนึ่งครั้ง พักไว้สักครู่แล้วค่อยเทใส่พิมพ์นะเพื่อนๆ แม่พิมพ์ที่เราใช้เป็นขนาด ห้า เซนเป็นแม่พิมพ์ดอกไม้ เพื่อนๆสามารถเลือกดอกที่ชอบได้เลยนะ รอวุ้นเซ็ตตัวไม่นานเราก็จะได้วุ้นดอกไม้หน้าตาน่ารักน่าทานแบบนี้เลย ด้วยความที่เป็นวุ้นไข่ผสมกะทิและมีความหอมหวานของน้ำตาลมะพร้าวทำให้เวลาเรากินเนี่ยกินเพลินมาก เนื้อวุ้นไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปอร่อยกำลังพอดี